Good morning class. Hello. สวัสดีค่ะจอมขวัญสวัสดีค่ะพัฒอริน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันวันพุธตอนเช้าที่ท้องฟ้าไม่สดใสอีกแล้วนะคะฝนตกเนาะ หนาวอนุมาบอก ค่ะ ตอนนี้เสียงดังเนาะคุณครูจะพูดให้ดังขึ้นแล้วกัน โอเค เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไป เราเรียนบทที่สองนะคะ เรียนเรื่อง reading story เราแปลเนื้อเรื่องกันไปแล้ว แล้วก็อ่าทบทวนเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนั้นนะคะ วันนี้จะมาเรียนคำศัพท์ในเรื่องเมื่อวานคุณครูบอกแล้วเนาะ Please open your class book to page seventeen seventeen หน้าที่สิบเจ็ดค่ะ ตรงนี้ค่ะ อ่า มีเหมือนในหนังสือนักเรียนใช่ไหมคะ มันเป็นคำศัพท์นั่นเองค่ะ คำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง บางคำเนี่ยนักเรียนแปลออกแล้วใช่ไหมคะแบบบางคำจำได้อยู่แล้วแหละ เมื่อวานก็เจอแล้วคำนี้ audience ผู้ชมใช่ไหมอ่ะก็จะมีคำอื่นเพิ่มมานิดหน่อยค่ะ ก็คือคำว่า stage curtain เดี๋ยวเรามาดูว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนฟังก่อนรอบหนึ่งพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังเขาออกเสียงคำศัพท์นะ one two three
Listening twelve. Listen and repeat.
Lights. Makeup. Script. Character. Curtain. Stage. Costume. Audience.
อ่า มาดูแต่ละคำอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อบางคำนักเรียนฟังการออกเสียงไม่ทันนะคำแรกออกเสียงว่า light light แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าแสงไฟหรือว่าดวงไฟนะคะ แล้วก็มีความหมายอื่น ๆ อีกใช่ไหมอย่างเช่นแปลว่าเบา แต่ในที่นี้จากภาพแล้วแปลว่า ไฟค่ะ แปลว่าไฟ ต่อไปมาคำไหนก่อน script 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 ก็คือ ถ้าแปลใน dictionary ก็จะแปลว่าต้นฉบับใช่ไหมคะอาจจะแปลว่าบทก็ได้ script ต่อไปคำนี้ค่ะ curtain curtain แปลว่าอะไรคะ มันอยู่ตรงไหน สีเขียวๆนี้เขาเรียกว่า curtain ผ้าม่านค่ะ ในห้องเรียนของนักเรียนมีผ้าม่านอยู่ อ่าคำต่อไป audience audience
ผู้ชม
Audience.
แปลว่าผู้ชม
ผู้ชม ต่อไป stage stage แปลว่าอะไรเอ่ย
เวที
Stage.
เวท
เวที เวีที makeup makeup
เมคอัพ เอ่อ เป็นแบบ
แต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งตา
อ่า ใช่ makeup เราก็เรียกปกติเราก็เรียกทับศัพท์ว่า makeup อยู่เลยใช่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ค่อยจะแปลเป็นไทยเท่าไหร่เราจะเรียกติดปากว่า
ใช่เมค เมคอัพ
makeup อืม
Makeup.
character
Make it happen.
character ก็คือตัวละครค่ะ character
ตัวละคร
อ่าเราเรามักจะพูดในสำเนียงไทยๆ
Character.
ศัพท์ character ใช่ไหม character เนี่ยจะแปลว่าลักษณะนิสัยก็ได้นะคะ costume costume
คอสตูมเครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกาย โอเค จากนั้นนักเรียนรู้ความหมายของแต่ละคำแล้วแล้วเราต้องเอาคำศัพท์มาใช้ก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะปิดไมค์ก่อน
ขอให้นักเรียนเอาคำศัพท์มาใช้ตรง part ที่สองใต้ภาพก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู definition หรือว่าคำนิยามของคำนั้นว่าเวลาแปลเป็นอังกฤษแล้วเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรเอ่อเขียนคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอีกทีอ่ะ write the words เขียนคำศัพท์ลงไปค่ะ ให้สอดคล้องกับ
Write the words.
yeah write the words เขียนลงไป โดยภาพของครูไม่ชัดใช่ไหมนักเรียนดูของตัวเองได้เลย โอเค ข้อสองสามสี่ห้าหกหกข้อห้าข้อนะคะ stop talking อ่ะ ตอนนี้ยกมือมา
เฉลยได้
เกินครึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเริ่มเฉลยนะคะ รอมาหลายนาทีแล้ว คุณครูเฉลยเองก่อนแล้วกันนะคะ อ่าแล้วนักเรียนไม่เปิดไมค์แทรกนะ ข้อแรก Actor need to learn a script before they can be in a play. นักแสดงเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสคริปต์ก่อนที่พวกเขาจะออกมาแสดงละครนะคะ ก็คือใช้คำว่าสคริปต์ไปเลยต้องเรียนเกี่ยวกับบทก่อนใช่ไหมอ่านบทอ่านละครอ่านต้นฉบับก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรก่อนจะออกมาแสดง ข้อที่สอง I was nervous before I walked onto the the dot ฉันเนี่ยตื่นเต้นประหม่าฉันประหม่าค่ะ nervous ประหม่าก็คือฉันประหม่าก่อนที่ฉันจะเดินออกมาบน บนอะไรคะข้อนี้ เวทีใช่ไหม
Stage.
อ๋อ stage ตอบคำว่า stage ค่ะ
Stage.
ใช่แล้วถูกต้องค่ะเติมลงไปได้เลย อ่ะ ให้ในฐานะปิงปิงเป็นคนเสร็จคนแรกคุณครูให้ปิงปิงเฉลยข้อสาม
Uh, Helen was a queen in the play and she had a beautiful costume.
ได้ไหมคะเด็กๆตอบเหมือนเพื่อนไหม ได้ไหม
เหมือน
เหมือนเหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ เหมือนค่ะ
อืม good costume นะคะ ข้อนี้ตอบ ปิงปิงแปลให้เพื่อนฟังหน่อยเร็วว่าทำไมตอบนี้ แสดงว่าความหมายมันต้องเข้ากันลองแปลให้เพื่อนฟังนะคะ
เอ่อเฮเลนเป็นพระราชินีในบทในบทที่เล่นแล้วก็ เอ่อและ และหล่อน เอ่อและหล่อนมีชุดที่สวยค่ะ
โอเค good ต่อไป number four for Shan Shan อ่ะคุณครูเคยเรียกขุนไปเมื่อวันก่อนๆแล้วขุนไม่ได้พูดเลยเพราะไมค์บักไมค์เสียไมค์อะไรสักอย่าง วันนี้ขุนพูดได้แล้วคุณครูจะให้ขุนพูดค่ะ ข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่ We use a lot of makeup to make Ben's face look scary for the play.
เอ๊ะ โอเค ถูกต้องนะคะ เพื่อนตอบ make up make up
เป็นเป็นเป็นสำเนียงเป็นสำเนียงที่เป็นแบบไทยมากอ่ะ
ใช่นี่คือสำเนียง
สำเนียงไทย
สำเนียงไทยสุด
ไทย
สำเนียงไทยเพื่อนอ่านสำเนียงไทย
ๆเขาเรียกว่า
ได้เหมือนกันสำเนียงไทยหรือฝรั่งก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญคือต้องออกเสียงให้ ถูกต้องแค่นั้นเองอ่ะแปลได้ว่ายังไงคะพี่ขุนครูแปลให้ก็ได้อ่ะแปลได้ไหมโอเค พวกเราเนี่ย
อะไร
พวกเราใช้อะไร ใช้เครื่องสำอางจำนวนมากเพื่อทำให้หน้าของเบนเนี่ย ดูน่ากลัวในละครค่ะ Open.
หมายเลขต้องหา
Would you like to share your answer? Open. Thank you. Yeah. เพื่อนไม่ได้ตอบนะคะคุณครูตอบเอง Open มาค่ะ
No, no, no.
มาค่ะ Open Open ตอบข้อห้าเลยไม่ยาก เป็นคำถามเนาะ
อ้าว
ค่ะ
เอ่อ Who was your favorite um
Favorite.
Character open.
คุณบอกเพื่อนอีกแล้ว
แล้วจะบอกทำไมอ่ะ
โธ่เอ้ย อ่ะ ได้แล้วค่ะ Open เมื่อกี้เพื่อนเฉลยให้แล้วนะคะ character ถูกต้องค่ะ คุณครูจะแปลให้ฟังนะคะเด็กๆ character แปลว่าตัวละครใช่ไหม Who was your favorite character in the play? ใครคือตัวละครที่คุณโปรดปรานในบทละครข้อสุดท้ายแล้วเนาะเหลือคำเดียวหรือเปล่า อ๋อคำศัพท์มันเยอะกว่ากันจำนวนข้อคำศัพท์มันเยอะกว่า The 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 dot laugh when the clown came on the stage. จุดจุดหัวเราะเมื่อตัวตลกออกมาบนเวที ใครหัวเราะคะ
ลูกค้า
ลูกค้าไม่ใช่ร้านอาหารค่ะนี่มันโรงละครก็ต้องเป็น
อีกแล้ว
ผู้ชม audience แค่นั้นแหละ
เอานึกว่า
โอ้
นึกว่าลูกค้าได้ไหมอะ
หน้าที่ของนักเรียนค่ะ เอาคำศัพท์มาใช้เหมือนเดิมเบลอพ้นไปเลยนะคะอันนี้ ในหน้าที่ สิบห้า workbook ค่ะ Open your workbook to page fifteen หน้า สิบห้า ในหน้า สิบห้า เขาบอกว่า match the words to the definitions นักเรียนจับคู่คำกับคำนิยามของคำนั้นให้ถูกต้องค่ะ นี่แหละที่คุณครูบอกว่า เราเอาคำศัพท์ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษกันอีกทีหนึ่งเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อ่ะลองดูก่อนของครูไม่ชัดนักเรียนดูในหนังสือของตัวเองได้เลยค่ะ Open คุณครูเรียกตอบทีเดียวปิดกล้องเลยเหรอคะ เปิดกล้องมา คนที่ปิดกล้องเนี่ย ไม่รู้ว่านั่งอยู่หน้ากล้องหรือเปล่าไงพอคุณครูเรียกตอบก็คุณเงียบคุณครูไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ย เปิดตั้งไว้แล้วไปดูทีวีหรือเปล่า ไม่รู้แหละตอนสอบเดี๋ยวผลคะแนนออกก็รู้เรื่อง
อยู่หน้ากล้อง
อ่าตอนสอบก็รู้เรื่องว่าใครฟังไม่ฟัง อ่ามาถึงเวลาเฉลยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเฉลยกันเลย ค่ะขอบคุณที่พิมพ์บอกค่ะ ใช่ไม่ต้องพูดออกไมค์ก็ได้พิมพ์บอกก็ได้ว่าเสร็จแล้วหรือว่ากดสติกเกอร์คุณครูก็รู้แล้วว่าเสร็จนะคะ อ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่คำกับคำนิยามของมันนะคะ ข้อแรกเขาเฉลยมาแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยไปดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่าเขาให้คำว่าอะไรมาบ้างคำแรกก็คือคำที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เลยค่ะ light light ก็คือไฟหรือดวงไฟใช่ไหมคะ stage stage เวที curtains curtains ผ้าม่าน makeup ก็เครื่องสำอางนะคะ costume เครื่องแต่งกาย script ต้นฉบับหรือว่าบทละครนะคะ character ตัวละคร audience ตัวผู้ชมนะคะ ตัวผู้ชม ผู้ชมนะคะ ผู้ที่มาดูละครนั่นเอง ข้อหนึ่งเขาเฉลยคำว่า script อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคำนิยามหรือว่า definition ที่เขาให้มาคือ noun the words of a play is the character say เป็นคำนามซึ่งมันเป็นคำพูดเกี่ยวกับบทละคร เป็นคำพูดของบทละคร เป็นคำพูดของละครนะคะ ซึ่งตัวละครเนี่ยต้องพูด เขาเรียกว่าอะไรสคริปต์นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองคุณครูเฉลยก่อนแล้วกันเนาะ ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วก็สามสี่คุณครูค่อยเลือกเอง นักเรียนไม่ต้องเปิดไมค์แย่งกันนะคะ Number two, noun the place at the front of the theater where actors perform a play เป็นคำนามซึ่งเป็นสถานที่ค่ะอ่า เห็นคำว่า place ไหม เป็นสถานที่ซึ่งอยู่หน้าโรงละคร และเป็นที่ที่นักแสดงเนี่ยออกมาแสดงค่ะ เป็นที่ที่นักเรียนไม่ใช่นักเรียนนักแสดงออกมาแสดงละคร มันคืออะไรคะนักเรียน มันคือที่ไหน เวทีนั่นเองค่ะ stage stage นะคะ มิ้นเลยจ้า number three
หนูตอบคำว่าเอ่อคำว่า character พูดหนูตอบไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> จุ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 รอเพื่อนให้ไม่ให้มิ้นคิดก่อนนะคะ มีคุณ
Character ค่ะ
ได้ไหมคะมิ้น
Character ค่ะ
Character เหรอคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูลองมาแปลให้นะคุณครูอ่านเองก็ได้ Character noun a group of people who watch a play Keyword คือคำว่า watch a play เลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นคำนามหมายถึงกลุ่มคน ผู้ซึ่งดูการแสดง รู้เลยคำตอบคือ ไม่ใช่ character นะคะ แต่เป็น audience
Audience.
Yes แก้ได้เลยค่ะอ่าน้ำพริกมาแล้ว คนอื่นปิดไมค์ค่ะ
ค่ะ Um, costume now the special coat the um actors wear in a play.
โอเค correct answer แต่ว่าออกเสียงตรงนี้เป็นดินะคะ เพราะว่านำหน้าเสียงสระ อ่า อยู่ข้อนี้นะคะเมื่อกี้ costume noun the special clothes the actors wear in a play เป็นคำนามซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่มันพิเศษค่ะ นักแสดงเนี่ยจะสวมใส่เวลาเล่นละครใช่ไหมก็คือ costume ก็คือเครื่องแต่งกายนั่นแหละ ข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้มาลองแปลกันใหม่นะคะ
No.
เป็นคำนามซึ่งเป็นผ้าใช่ไหมซึ่งซึ่งมันเนี่ยซ่อนหรือว่าปิดบังเวทีปิดเวทีก่อนที่ละครจะเริ่มอะไรที่มันเป็นผ้าที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผ้าแล้วก็มันปิดเวทีไว้ก่อน
Thirteens.
ผ้าม่านใช่ไหมคะผ้าม่าน curtain curtain คำนี้ค่ะ
Thirteen.
curtain ขอบคุณค่ะผู้โอเค curtain นะ correct answer อ๋อด้านล่างก็มีคนตอบให้แล้วค่ะ
Curtain.
อ่าทีนี้นักเรียนหยุดเขียนนะคะไม่งั้นครูจะล็อกหมดเลยนะคะ ข้อที่หก Now electric lamps that show the actors in a theater เป็นคำนามค่ะ แล้วก็เป็น
เป็นหลอดไฟฟ้านะคะ ที่มีไฟสาดส่องออกมา
แล้วก็โชว์ค่ะ ให้ผู้คนได้มองเห็นนักแสดงที่อยู่บนเวที อะไรเอ่ย มีคำว่า lamps อยู่อ่า
Light.
light ก็คือแสงไฟนะคะ เป็นดวงไฟแสงไฟ ต่อไป now
Light.
a person in a play or story คนในบทละครหรือว่าในเรื่องค่ะ มัน
Character.
character ก็คือตัวละครนั่นเองค่ะ character เห็นไหมเราแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะคะ Writer สุดท้ายแล้วค่ะ The last
สุดท้าย
เอามันเหลือคำเดียวแล้วนะคะเด็กๆ มันเหลือคำเดียวแล้วค่ะ Now
Makeup.
the powder, cream
เมคอัพ
Et cetera.
that actors put on their faces before a play ก็คือ make up นั่นเองค่ะใช่ไหมแป้งครีมแล้วก็อื่นๆ ที่นักแสดงเอามาทาลงบนหน้าพวกเขาก่อนการแสดงก็คือเครื่องสำอางนะคะ make up คุณครูขีดออกทำไม เพราะว่ายังไม่ใช้เลย
Makeup.
make up เสียงมันเชื่อมกันค่ะเป็น make up ใช่ไหม
Makeup.
make up อ่าวันนี้คุณครูพอเท่านี้ดีกว่า จริง ๆ มีเรื่องอยากสอนต่ออีก
Makeup.
อ่ะเฉลยหมดแล้วนะคะ นักเรียนเช็คคำตอบแล้วก็ทำให้เสร็จสมบูรณ์ได้เลย จริงๆก็ยังมีเวลานะ แต่ว่าพอแล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมายังเจอกันเรื่องคำศัพท์นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เป็น silent letters เป็นคำศัพท์ที่มีเสียงที่มันไม่ออกเสียงอยู่คำศัพท์ที่มีตัวอักษรซึ่งมันไม่มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันพรุ่งนี้ละกัน วันนี้คุณครูฝากให้นักเรียนไปท่องคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ เพราะว่าตอนเปิดเทอมมา นักเรียนก็ต้องท่องแล้วก็มาสอบเขียนศัพท์อยู่แล้ว จริงไหม